สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทดสอบจริงๆทดสอบไปแล้วนะเนี่ยดูเหงื่อดิ แบบตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นนะ ถือว่าร้อนจัดๆเลย ผมก็เลยแบบ สงสัยว่า ถ้าเราเอา Evo SL พื้นที่เคลือบสีแบบนี้มาวิ่งแบบ พื้นปูนตอนอากาศร้อนจัดๆแบบเนี้ยนะ มันจะสึกไหมวะเหมือนข้างเนี้ยที่ผมใส่เดินทำงานอะไรด้วยนะ อันนี้ก็คือไปเทสมาให้แล้วทุกคน5 โล ดูไง โอ้ยสุดๆปรากฏว่า ด้านเนี้ย ก็เป็นสีลอกปกติแต่ด้วยความร้อนของพื้น มันทำให้ เรียบเนียนขึ้นนะ ก็ ไม่ได้ตัวโฟมเนี่ยไม่ได้ สึกไม่ได้เปื่อยไม่ได้อะไรเลยนะให้ดูเห็นไหมฮะ เนี่ยเนียนกริบเลย ข้างบนปลอดภัยวะมันติดอาคารคอนโดเนาะ มีใครมาซอยกันตรงระเบียงวะเนี่ยเดือดร้อน <laughs> ไอ้เหี้ยโดน PDPA ป่ะเนี่ยส่วนด้านนี้ทุกคน ไม่มีปัญหานะฮะช่วยๆกันดูนะว่ามีใครมาซอยตรงระเบียงเปล่าเดี๋ยวช่องปลิวชิบหาย <laughs> เนี่ยครับก็ ให้ดูนะนี่คือผมนั่งแบบริมถนนแบบสดๆเลยนะเนี่ยนี่คือพื้นอุ้ยติดนิ้ว นี่คือพื้นที่ผมแบบ เนี่ยผมนั่งแบบริมถนนเนี่ยนี่คือพื้นที่ผมวิ่งนะ ดูครับแบบ ร้อนๆเลยร้อนๆเลยนะ มาเทสดูเพราะปกติอะผมจะใช้แต่ คู่สีขาววิ่งมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกไง พอมีปัญหากับ ตัวที่เป็นตัวเคลือบอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะ ลองดูนะออกจาก safe zone ดูว่าเฮ้ยมันปลอดภัยไหมวะสรุปว่าก็คือปลอดภัยนะ ถ้าทุกคนเอาไปวิ่งอย่างเดียวนะวิ่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาก็ถือว่าทนทานโอเคเลยนะฮะแต่อันเนี้ยที่เป็นรอยเพราะว่าเราเดินไงเราเดินเตะๆไงการเดินนะการวางเท้า มันมีการลากเท้าการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนการที่เราเอาไปวิ่งแบบ แตะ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 อย่างเงี้ยแล้วก็ไปอะเนาะ ดังนั้นก็ผมสบายผมมอเตอร์ไซค์ เรียวๆเรียวๆ <laughs> เราก็พิสูจน์ได้ว่าสบายใจแล้วต่อไปนี้ก็เอามาวิ่งได้ นะเพราะว่ายอมรับโดยตรงว่าปกติที่ซื้อสีเนี้ยที่เป็นเคลือบๆอย่างเงี้ยไอเราก็แบบวิ่งพวกสนามเทพอะเนาะ สนามยางอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่าพอมาวิ่งพื้นอย่างเงี้ย มันจะไหวไหมสรุปว่า ถ้าคุณวางเท้าถูกต้องแล้วก็วิ่งอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตัวสีเลยนะฮะ ในระยะแบบ5 โล 10 โลอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ถ้าวิ่งไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการหลุดรอบปกติแหละแต่อันเนี้ย ลอกถ้าใช้เดินใช้อะไรเงี้ยเท้าสไลด์เนี่ยไปไหวนะอันนี้ก็คือมาลองกับพื้น ร้อนๆเลยดูอีกทีนะ ร้อนจริงเนี่ยแล้วพื้นแบบ ให้ดูนะก็พื้นปูนเงี้ยที่ผมวิ่งรอบคอนโดอะนะ ร้อนๆเลยนี่สดๆเลยนะ 9:30 นะครับก็ถือว่า ทนนะทนทานไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตัวเปื่อยตัวอะไรนี่ก็ไม่มีเลยผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะจริงๆ ก็ถือว่า ทุกคนสบายใจซื้อได้นะฮะแต่ถ้า ใครจะใส่เดินด้วยอะไรด้วยก็แนะนำให้เป็นพื้นสีขาวแล้วกันนะแต่ถ้าใครเอามาวิ่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมมองว่าพื้นตัวเนี้ยค่อนข้างร้อนและค่อนข้างแบบสากด้วยซ้ำนะครับ นะก็ค่อนข้างจะกินพื้นเลยแหละนะ แต่ผมว่าถ้าเราวิ่งงานวิ่งถนนมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าวิ่งสนามยางก็ไม่มีปัญหาอันเนี้ย ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วพยายามลงน้ำหนักที่ เท้าข้างซ้ายนะฮะเหมือนแบบกดเต็มที่เลยนะกดเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปเงี้ยนะโอ้โห ใครไม่รู้นึกว่า นั่งรีวิวอยู่ริมคลองเสียงมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้มันดังมากนะไม่รู้จะดังกันไปไหน นอกเรื่องอีกแล้วก็ให้ดูฮะไม่มีปัญหา นี่วิ่งพร้อมๆกันเลยด้านนี้ไอ้ที่มันลอกมันก็ รู้เลยว่าความร้อนจากพื้นเนี่ยมันทำให้แบบเรียบเนียนขึ้นนะก็ไม่น่าเกลียดก็ไม่น่าเกลียดนะครับยังไงก็ สบายใจได้แต่ใครที่ใช้รองเท้าที่เป็นสี ของ Evo SL ที่เป็นเคลือบๆอย่างนี้ก็เผื่อใจไว้บ้างนะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆมีผลต่อความสวยงาม มาลองนี่แหละร้อนชิบหายเลยนะครับ ก็สบายใจแล้วผมนะก็ ถือว่าเอามากล้าวิ่งได้อะไรได้นะฮะนี่คือนั่งริมถนนกันเลยไปแล้วครับเดี๋ยวนิติด่า <chuckles>